7 อาหารเช้าโคตรอ้วนครับ พร้อมเมนูแก้ไขให้ผอมไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor. Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ อาหารเช้าครับ 7 อาหารเช้าโคตรอ้วนครับ พร้อมเมนูแก้ไขให้ผอมไปด้วยกันครับ โอเคครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ 7 อาหารเช้าโคตรอ้วนและเมนูแก้ไขครับ อาหารเช้าชนิดแรกที่โคตรอ้วนเลยครับ ก็คือขนมปังขาวทาแยมและกาแฟ 3 in 1 ครับ หรือก็พวก American breakfast ทั้งหลายเนี่ยอ้วนมากๆฮะมีแต่ไขมันไม่ดีทั้งนั้นเลย แล้วก็ตัวขนมปังเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าขัดสีมาอย่างดี มันอร่อยมันนิ่มก็จริง แต่ว่ามันจะทำให้เราอ้วนง่าย แล้วก็ไม่ค่อยอยู่ท้องทำให้เราทานอาหารบ่อย เห็นไหมฮะขนมปังทาแยมกาแฟ 3 in 1 เนี่ยมีแต่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนต่ำมาก ไขมันดีต่ำมากคาร์โบไฮเดรตก็ไม่ดีทานแล้วอ้วน ขอเปลี่ยนเป็นขนมปังโฮลวีตทูน่ากาแฟดำและข้าวโพดครับ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะเอาตามสะดวกเลยนะครับ มาต่อกันที่เมนูที่ 2 ครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดหนังกรอบน้ำจิ้ม โอ้โห โคตรอร่อยอ่ะก่อนเข้าทำงานต้องซื้อไปใช่ไหมฮะ ขอเปลี่ยนครับ เป็นข้าวเหนียวดำ นะครับ หรือข้าวเหนียวใส่ควินัวเดี๋ยวนี้มีหลายหลายร้านมีนะครับ ไก่ย่างลอกหนังไก่ย่างนี่กิน 2-3 ชิ้นได้เลยนะ จะเป็นอกไก่สะโพกไก่น่องไก่กินได้หมดไม่ซีเรียสนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ขอแตงกวา2ลูกนะอร่อยเลย มาต่อกันที่เมนูที่ 3 ครับที่โคตรอ้วนครับ ข้าวหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงราดน้ำเยิ้มๆโอ้โหอ้วนมาก1,000 แคลอรี่ไปเลยจานนี้นะฮะขอเปลี่ยนเป็นข้าวลดลงครึ่งหนึ่งถ้ามีข้าวเขาเรียกว่าข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่สั่งได้เลยนะครับหมูแดงอย่างเดียวหมูกรอบกุนเชียงไม่เอาเพิ่มเป็นไข่ต้ม2ลูกนะครับร้านมักจะมีต้มเลือดหมูสั่งต้มเลือดหมูมานะครับเพิ่มผักหมูกรอบไม่เอานะครับแค่นี้ครับชีวิตท่านจะดีขึ้นมากมาต่อกันที่เมนูที่4ครับอันนี้ก็โคตรอร่อยสุดยอดนั่นก็คือข้าวมันไก่และข้าวมันไก่ทอดครับโอ้โห1,000 แคลอรี่ครับอ้วนสุดๆนะฮะขอเปลี่ยนครับข้าวมันไม่เอาขอข้าวธรรมดาถ้าข้าวธรรมดายังดีไม่พอขอข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่เอาข้าวครึ่งเดียวพอไก่สั่งพิเศษเลย double นะฮะลอกหนังออกจะเป็นส่วนสะโพกส่วนอกส่วนอะไรก็ได้เอาที่ชอบแต่ไม่เอาหนังและไม่ทอดเป็นไก่ต้มอย่างนี้โอเคน้ำจิ้มกินได้เอาเลยนะฮะถ้าเป็นไปได้สั่งไข่ต้มเพิ่ม2ลูกนะครับเขาอยู่ละข้างร้านข้าวหมูแดงอะนะฮะแตงกวา2ลูกโอ้โหอร่อย มาต่อกันที่เมนูที่5ครับอ้วนเหมือนกันครับไข่เจียวหมูสับราดข้าวนะครับโอ้โหอันนี้โคตรอ้วนนะฮะแถมไม่ค่อยอิ่มด้วยนะฮะเพราะนั้นขอเปลี่ยนเป็นไข่เจียวทูน่าแทนนะฮะไข่เจียวทูน่าซึ่งถ้าทำได้จะดีนะฮะทำเองนะฮะใส่เป็นพวกน้ำมันรำข้าวอันนี้เป็นน้ำมันชนิดดีนะครับไข่นี่3ฟองเลยก็ได้ทูน่าครึ่งกระป๋องนะครับแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่โอ้โหนี่เลยนักกล้ามเขากินกันอย่างนี้เลยนะครับกล้วยหอมอีกสักลูกหนึ่งฟินตอนเช้านะครับมาต่อกันที่เมนูโคตรอ้วนเมนูที่6ครับ น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋เป็นไงโอ้โหโคตรอร่อยอ่ะฟินนะจิ้มนมข้นหวานเข้าไปอีก กระจายนะฮะกระจายนะครับขอเปลี่ยนเป็นงี้ฮะน้ำเต้าหู้เนี่ยถ้าหวานน้อยก็โอเคถ้าหวานปกติเนี่ยผมว่าหวานมากไปหน่อยน้ำตาลเขาใส่ที2ช้อนโต๊ะเลยนะ อันนั้นระมัดระวังหรือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นโยเกิร์ตนะครับใส่ข้าวโอ๊ตใส่พวกสตรอเบอรี่ใส่บลูเบอรี่ใส่กล้วยหอมหรือว่าเป็นนมแอลมอนด์อุ่นหรือนมทั่วไปอุ่นก็ได้นะครับนมอะไรก็ได้แต่ก็ไม่หวานนะครับบวกกับขนมปังธัญพืชปิ้งทาเนยถั่วไม่หวานนะครับแล้วก็กล้วยหอมโอ้โหโคตรฟินฮะโปรตีนสูงไขมันดีสูงคาร์โบไฮเดรตชั้นดีสูงลองทานดูนะครับและมันเมนูสุดท้ายครับเมนูที่7ครับน้ำส้มคั้นครัวซองแฮมชีสครับเฮ้ยน้ำส้มคั้นมันน่าจะดีผมบอกเลยน้ำส้มคั้นดีแต่น้ำส้มคั้นมากๆไม่ดีนะฮะวันหนึ่งน้ำผลไม้เนี่ยท่านไม่ควรดื่มเกิน1แก้ว แก้วหนึ่ง200 ซีซีน้ำตาลสูงมากนะครับถ้าให้เลือกส้ม2ผลดีกว่าได้วิตามินซีเน้นๆแล้วน้ำตาลต่ำนะครับได้กากใยสูงครัวซองแฮมชีสครัวซองเนยล้วนๆยิ่งมันยิ่งอร่อยยิ่งเนยเยอะนะครับถ้าอยากทานจริงเป็นครัวซองที่เป็นธัญพืชอย่างนี้โอเคพอไหวนะครับแฮมชีสอาหารผ่าน processed food ไม่ค่อยดีไม่ค่อยแนะนำขอแนะนำเป็นครัวซองโฮลวีตอกไก่หรือว่าเป็นทูน่าลมควันหรือว่าเป็น เขาเรียกว่ามีหลากหลายฮะก็เอาตามสะดวกทูน่าทูน่าก็ได้นะครับก็ลองทานดูนะครับแล้วก็ส้มสัก2ลูกแล้วก็ถ้าเกิดอยากทานผักเพิ่มก็อาจจะเพิ่ม baby carrot หรือว่าเพิ่มแตงกวาเข้าไปแค่นี้ครับเมนูอาหารเช้าของท่านเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปชีวิตของท่านก็จะเปลี่ยนไปและมีสุขภาพดีไปตลอดชีวิตครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ